สวัสดีครับผมจบสักทีวันนี้มีกีตาร์มาขายแล้วครับ วันนี้ก็เป็น Martinlee เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า Martinlee เนี่ย ไม่แพงและเสียงดีมากนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมาในขนาด 41 นิ้วนะครับ รหัสรุ่นของเขาก็จะเขียนว่า L4118C พวกที่เป็นรหัสรุ่น L411 อะไรเงี้ยมันจะร้านผมจะมีแบบ L414 L4115 L4116 ตัวนี้จะเป็น L4118 พวกที่เป็นรหัสรุ่น L ขึ้นพวกนี้ครับจึง ไม้ด้านหน้าหรือว่าพวกแบบลายลวดลายเนี่ยเสียงด้วยลายด้วยจะดีเหมือนกันหมดเท่าเทียบเท่ากันแต่ว่ามันจะต่างตรงที่แบบ detail อย่างตัว 118 เนี่ย เขาจะเป็นผิวเคลือบเงานะครับเคลือบเงาแบบหรูหราแล้วก็ตรง fret ก็จะเป็นแบบลายมุกนะครับ อันนี้จะแบบว่าเพิ่ม detail ตรง fret ให้สวยขึ้นมันโฟกัสอะไรตอนเนี้ย
โฟ
กีตาร์
โฟอยู่
อันนี้จะเป็นเคลือบเงาเนี่ยแล้วก็หัวสลักเนี่ยจะเป็นแบบอย่างเงี้ยพวกรหัส L อ่ะมันจะเป็นแบบสลักลงไปในเนื้อไม้ทุกตัวครับโคตรสวยเลยอันเนี้ย เห็นไหม
ลูกบิดตันเนาะ
Martinlee ลูกบิดตันใช่ลูกบิดตันหมดแหละ ถ้าตัวนี้มันจะ 2,000 กว่ามันจะแบบลูกบิดตันหมดนะครับแล้วก็ด้านข้างไม้ด้านข้างก็สวยมากเลยมันเป็นไม่รู้สเปคไม้อะไรแต่ว่า
มันออกสีคาราเมลเนาะ
ทองแต่มันจะเข้มกว่าใช่ไหม
ใช่
นี่ดูดิ พี่ดูด้านหลังดิพูดกับใครวะเนี่ย <laughs> คุณดูด้านหลังสิ <laughs> สวยลูกบิดตัน <laughs> นะครับก็เป็นเคลือบเงาทั้งตัว แล้วก็คอเหมือนเดิมครับผมคอและสายคอเขาจะมีความโค้งมนนิดๆแต่ว่ามันไม่อวบไม่อ้วนกระชับมือเข้ามือถนัดเหมือนเดิมนะครับกระแทกอะไร คือจับถนัดแน่นอนนะครับสายต่ำด้วยนะครับผม set up ไปให้ทุกคนนะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องสายสูงนะโฟกัสเปล่าวะเนี่ย สายต่ำอยู่นะครับ รหัส L418 ทรง Dreadnought ขนาด41นิ้วก็ มันจะต่างตรงที่ตัวนี้มันจะเป็นเคลือบเงาส่วนพวกรหัสต่างๆก็ลองเลื่อนดูคลิปดูล่างๆครับพวกรหัส LC11 เนี่ย เสียงจะแบบ คุ้มเกินราคาจัดๆอ่ะอย่างตัวนี้ ตีคอร์ดก่อน เห็นไหมครับ คือพวกนี้ผมจะเชียร์มากเป็นพิเศษนะลองตีคอร์ดสักที เสียงดีมากๆนะครับแล้วก็สายติดโรงงานอ่ะจริงๆอ่ะไม่แนะนำให้ไปเปลี่ยนแต่ว่าถ้างบไม่เป็นงบไม่จำกัดก็ไม่เป็นไรก็เปลี่ยนได้แต่ว่าซื้อไปเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนสายเลยสายนุ่มมาก คือเล่นมันสนุกนิ้วครับ คือเล่นสบายมากๆแล้วสายต่ำ เสียงจริงๆตัวนี้จะออกแบบ เบสอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ จะออกแบบใสๆกังวาน ใสๆกังวานอะออกประมาณนี้แต่เบสไม่เยอะนะถ้าใครชอบแบบกีตาร์ร้านผมส่วนใหญ่ถ้าจะชอบแบบนุ่มๆอ้วนๆหนาๆเนี่ยจะ Martinlee จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ จะเป็นเสียงใสกังวานเล่นง่ายๆซะส่วนใหญ่นะครับ ต่อไปก็ อะไรของมันราคาแล้วใช่ไหมราคามันก็ตัวเนี้ย 2,250 บาทโปร่งธรรมดานะก็โอนเต็มราคานี้ก็จัด ส่งให้ฟรีนะครับก็ เก็บเงินปลายทางก็มีก็โอนค่าส่งเข้ามาก่อน150 บาทแล้วก็จ่ายปลายทาง 2,250 บาทก็คือถ้าโอนเต็มส่งฟรีแต่ถ้าปลายทางต้องขอให้โอนค่าส่งมา150 บาทก่อนคือถ้าปลายทางอ่ะคุณจะเสียแพงกว่าเดิม150ประมาณนั้นแหละครับ เหมือนเดิมถ้าอยู่ในงบประมาณแบบไม่พี่ครับ 2,000 นิดๆอ่ะเหมือนเดิมพวก L411 เนี่ย ผมจะส่งรูปไปให้ลูกค้าแบบ 4115 4116 4118 ก็จะส่งปึ้งไปให้เขาทีนี้ก็อยู่ที่หน้าตาแล้วว่าจะชอบแบบไหนนะครับเพราะเสียงส่วนใหญ่แล้วจะใกล้เคียงกันเกือบหมดเลยจะต่างกันที่รายละเอียด ต่างๆเคลือบเงาเคลือบด้านแล้วก็การตกแต่งลายเฟรตอะไรเงี้ยนะครับจะต่างกันนิดหน่อยแต่เสียงเนี่ยเขาจะใกล้เคียงกันคือ ออกกังวานใสเกือบทั้งหมดนะครับ ส่วนจะใครจะสั่งซื้อก็คือในเพจ Facebook เลยนะครับ พิมพ์ไปเครื่องดนตรีที่บ้าน แค่นี้ก็น่าจะขึ้นแล้ว เป็นรูปผมกอดกีตาร์อยู่บ้างฉากแดงๆ เครื่องดนตรีที่บ้าน แล้วก็ร้านใน Shopee ก็ Milk Music for Friend นะครับ ก็ไปกดติดตามกันด้วย แล้วก็ไปสั่งซื้อในนั้นก็จะมีส่วนลดต่างๆ ช่วงต้นเดือนจะมีส่วนลดด้วยนะครับ ลองไปดู เหมือนตัวนี้มันนุ่มสายมันนุ่มแปลกๆ นุ่มเป็นพิเศษ เหมาะกับใครบ้างใช่ไหมตัวนี้ก็จริงๆได้หมดเลยนะมือใหม่งบ 2,000 นิดๆอยากจะเชียร์ตัวนี้มากๆเพราะว่า เล่นง่าย ใช้ได้ยาวๆนะครับไฟฟ้าก็มีนะแต่ว่าก็จะมีเพิ่มเงิน 400 ถึง 600 บาท 700 ประมาณนั่นแหละก็จะแล้วแต่ว่าลูกค้าจะเลือกติดตั้งของปิกอัพตัวอะไรนะครับก็จะมีพวก LC Fishman G-Tone ก็ติดได้หมดนะครับก็ลองคุยกันใน Inbox เนาะ หรือว่าร้านผมอยู่นนทบุรีนะครับก็มารับที่หน้าบ้านได้แต่ว่าจะให้ลูกค้าเลือกจากหน้าเพจนะตอนนี้จะไม่มีให้ใครมาลองเล่นนะครับเพราะช่วงโควิดนะครับ หรือว่า LINE MAN ก็มี LINE MAN ส่งของก็ไม่เกิน3ชั่วโมงนะครับพื้นที่ใกล้ๆส่งให้ฟรีด้วยไม่คิดเพิ่มนะครับแต่ว่าถ้ากรุงเทพลึกๆหน่อยก็จะอาจจะมีคิดค่าส่งเพิ่มตามระยะทางนะครับ สายมันนุ่ม อยาก จะเชียร์มากตัวนี้เพราะว่า มันรู้สึกว่ามันนุ่มนิ้วไม่ต้องเปลี่ยนสายเลย สายติดโรงงานส่วนใหญ่จะ เป็นเบอร์10นะครับก็เล่นง่ายๆสบาย วันนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับไปแล้วจบคลิปสวัสดีครับขอบคุณมาก ขอบคุณมากเลยวะ ต้องบอก